ครับต่อไปเป็นกระแทกลมนะครับยิ่งโดนลมเสียงยิ่งดังนะครับผมหรือมีคลื่นเสียงก็ยิ่งดังครับ ตีชะโดหรือตีเรียกนะฮะจะดีมากนะครับตีเรียกปลาช่อนปลาชะโดนะครับไว้เรียกก็ยิ่งดีนะครับตีสุ่มก็ได้นะครับ วางครับ ครับต่อไปเป็นใบเสียงแก้วนะครับผมนะครับเป็นใบเสียงแก้วนะครับมาฟังนะครับเป็นเสียงแก้วเหยียดตรงนะครับลุยป่าได้ดีนะครับ ครับต่อไปจะเป็นเสียงเขียดอีจิกนะครับผมมานำฟังนะครับ มันจะเป็นเสียงเหมือนเขียดวิ่งบนผิวน้ำมาเบานะครับแต๊ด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 นะฮะ นี่นะ ครับอันนี้เป็นเสียงแมลงน้ำนะครับ เหมือนแมลงวิ่งอยู่บนผิวน้ำนะครับผมนะฮะ แล้วก็หักใบเหยียดหลังให้ลุยป่าได้นะครับใส่ลุยป่าได้นะครับ ครับผมนี่เป็นใบเสียงกบกระโดดนะครับผมนะกบกระโดดอ่า เป็นใบเสียงเขียดผสมกบกระโดดนะฮะป๊อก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 นะครับ ครับต่อไปเป็นเสียงเขียดหนีตายนะฮะจะดังแรงนะครับผมนะฮะเหยื่อยิ่งหนักยิ่งดังแรงนะครับเป็นเสียงเหมือนเขียดกำลังหนีนะฮะหนี ทำให้ปลาหมันเขี้ยวนะครับ โอเคครับ ก็จะมาอธิบายนะครับผมนะฮะถ้าเราใส่ผู้เยอะนะครับผมนะฮะถ้าเราใส่ผู้เยอะ เราใส่ผู้เยอะเสียงก็จะเหมือนจริงนะครับเสียงจะกังวานนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อันนี้จะเป็นใบเสียงแก้วนะครับเอาใบเสียงแก้วให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับถ้า นะฮะมันจะตบน้ำแรงนะครับผมนะฮะใบเสียงแก้วตัวนี้นะครับ หรือทุกตัวนะครับแต่นี่ตัวอย่างให้ดูนะครับถ้าเราใส่ ผู้เยอะเสียงจะดังกังวานนะครับกังวานดังดังได้กังวานมากๆนะครับนะฮะเหมือนเสียงลอยอยู่ในอากาศนะครับแล้วก็ ลึกลงไปข้างล่างอีกนะครับผมถ้าอยากให้เสียงดังแรงนะฮะกระแทกแรงๆดังลั่นๆนะครับผมนะก็อยู่ที่น้ำหนักน้ำหนักของเหยื่อนะครับ ก็เหยื่อหนักก็จะดังแรงนะฮะดังรุนแรงนะครับป๊อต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 นะฮะแต่มันจะมีความเหมือนจริงนะครับปลาเห็นจะชาร์จซัดตุบเอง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 เลยนะครับ ก็ถ้าเหยื่อใส่ผู้เยอะมันจะรั้งท้ายนะฮะตัวเหยื่อจะนิ่งนะฮะทำให้เสียงกังวานนะครับ อยู่ที่น้าชอบขนาดไหนนะครับผมนะฮะก็ไปปรับเอานะครับนะฮะก็ส่งให้นะครับเดี๋ยวจะส่งให้ประมาณสิบโมงนะครับก็ น้องๆคนไหนนะนะคนไหนที่อยากจะสั่งก็สั่งได้นะครับผมนะฮะหกใบสามร้อยห้าสิบค่าส่งห้าสิบนะครับแต่ถ้า ช่วงโควิดอย่างนี้ไม่มีทุนที่จะสั่งนะครับก็ ลงไปดูที่คลิปด้านล่างนะครับมีวิธีทำนะครับน้องๆที่อยากทำใช้ก็ทำได้นะครับไม่ได้ห่วงนะครับผมนะฮะ ก็คนที่อยากจะสั่งไม่มีเวลาขี้เกียจนะครับ อ่าก็สั่งได้นะครับหกใบสามร้อยห้าสิบนะครับใบพัดมีชีวิตนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะครับดูที่ อ่า อ่า คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับถูกตรึงไว้นะครับ ไลน์นะครับ ไลน์ พี เอ็ม หนึ่ง เอ เค อี อี นะครับผมนะฮะเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด สาม หก เก้า สี่ สี่ หนึ่ง สามนะครับผมนะฝากไว้ด้วยครับ
Wow!